สบายดีสบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้มาพบกับน้องตุ๊กในช่องสาวลาวชำเหนืออีกแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้น้องตุ๊กสิพาทุกคนไป ไปเฮ็ด <laughs> เปียงมะแข้งหรือว่าเป็ดมะแข้งแผ่นเนาะทุกคนเนาะมะแข้งขมแผ่นมะแข้งขมมะแข้งขมเปียงนั่นเองเนาะทุกคนเนาะนี่เนาะอ่ามื้อนั้นน้องตุ๊กเก็บมาน่ะมันยังงามอยู่ <laughs> แต่น้องตุ๊กไปดำนาสองมื้อน้องตุ๊กบ่ทันได้ได้เฮ็ดอันนี้ก็เลยว่าก็เลยว่ามันอยากเหี่ยวๆหน่อยนึงเนาะเพราะว่าน้องตุ๊กเอาเข้าตู้เย็นแล้วมื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดมะแข้งเปียงเนาะทุกคนหรือว่ามะแข้งเป็นแผ่นนั่นเองเนาะทุกคนเนาะเป็นวิธีถนอมอาหารชนิดหนึ่งเนาะทุกคนเนาะที่เอาไว้เก็บไว้ได้ดนหรือว่าเก็บไว้ได้กินหึงหรือกินนานได้เนาะทุกคนเนาะสามารถอันนี้นะเฮ็ดให้เราสามารถกินข้าวแซ่บได้เนาะแบบมักมักขมมักมันขมนี่เฮ็ดให้เรากินข้าวแซ่บแล้วก็นอนหลับดีเลยแหละ <laughs> มีมี พี พี เอฟ ซี คอมเมนต์น้องตุ๊กว่าอันเออซื้อซื้อมะแข้งคือกันล่ะเพิ่นมักเสิร์มากับลาบเออแม่นอ่านส่วนหลายแม่นเขาเจ้ามักเสิร์มามากับลาบแต่ส่วนบ้านน้องตุ๊กหั้นน่ะเพิ่นเสิร์มากับลาบแล้วก็เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดแกงเฮ็ดแกงขมแกงขมตีนงัวตีนควายเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เฮ็ดแบบแกงใส่ผักผักกาดทูนผักกาดทูนเฮ็ดแซ่บๆเนาะหรือว่าใบมะเขือก็ได้เนาะทุกคนแกงใส่หนังอ่ะหรือจะเป็นหนังยำหนังอันที่เขาเขาเอามาเผาหั่นแหละทุกคนเอามาเผาหั่นนะเราจะเอาอันนี้เผาหนังมาแล้วเราก็ตัดเป็นตอนแล้วก็เอาอันนี้เนาะตำใส่ขิงตำใส่ขิงแล้วก็มีผักจะสะออกหรือ <laughs> การทูนเองเนาะทุกคนแกงใส่น้ำกันแซ่บกินข้าวแซ่บนอนหลับดีเลยแหละ <laughs> อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเพิ่นเฮ็ดแกงแคแกงแคก็จะมีหนังเหลือมีตีนงัวคือน้องตุ๊กว่าหั่นแหละอีกสื่อมันเป็นอีกสีสื่อหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอ่ามะมะแข้งนี่มันก็จะมีสองชนิดคืออันนี้คือมะเขือขมแข้งแล้วก็อันนี้คือมะแข้ง <laughs> มะแข้งขม <laughs> แต่ถ้าคือมะเขือพวงอันที่เป็นมะเขือพวงอันหน่วยเขียวๆหั่นบ้านน้องตุ๊กก็เอิ้นมะแข้ง <laughs> มีสองอย่างเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวมื้อนี้น้องตุ๊กสิพาทุกคนไปเฮ็ดเปียงมะแข้งเนาะทุกคนเนาะไปกันเลยก่อนอื่นเมื่อเราไปปิดอันนี้ก่อนเนาะไปปิดเอาแต่มากมันส่วนกลางที่เราเก็บมานี่นะเนาะถ้าเราเลื่อยเอาถ้าเราเลื่อยเอาบ่เอามีดตัดมันจะเป็นแบบนี้เนาะทุกคนมันกกมันจะจิกแล้วก็กกมันจะหักเป็นส่วนหลายเนาะน้องตุ๊กส่วนน้องตุ๊กจึงอัน ตอนไปเก็บ <laughs> น้องตึกจะเอาอันมีตัดไปเนาะแล้วก็ตัดหน่วยหนาวมันถิ่มเฮ็ดให้หน่วยหนาวแบบนี้นะ ตกถิ่มแล้วก็มันอาจจะเกิดมือขึ้นมาได้เนาะทุกคน <laughs> แต่ว่าเฮ็ดให้มันอันมีมากขึ้นมาหลายกว่าเก่าเนาะถ้าเราตัด ตัดอัน พวงมันออกแบบนี้เนาะอืม แล้วก็มื้อนี้น้องตุ๊กก็สิมาเฮ็ดเปียงแข็งเนาะถ้าเอาอันนี้เฮ็ดแฮ่ง สุดยอด <laughs> แต่ว่าถ้ากินดิบอย่างนี้นะขม อืมขมยอมรับว่าขมแต่เวลาเราไปนึ่งแล้วปั๊บมันมันจะออกเป็นแบบเหนียวๆคล้ายๆแบบน้ำขมมันออกหมดเนาะทุกคนเนาะ อ่าตอนเก็บมาหันน้องตุ๊กเก็บมาได้น้อยเดียวเนาะแต่ว่าเวลาเอ่อน้องตุ๊กไปดำนาหันพอดีเห็นนั่น อยู่แคมทางของเขาเจ้าแต่ว่าเห็นหนาวหลายๆน้องตุ๊กก็เลยขอนำเขาเจ้ามาตื้มเนาะ <laughs> ขอนำเขาเจ้ามาตื้มน้องตุ๊กว่าขอขอได้เด้อมาแข่งนี่เด้อแล้วว่าเอาโลดหลายปานนั้นหนาวล่ะว่าซั่นเออพอดีอะน้องตุ๊กสิเอามาเฮ็ดเปียงเนาะทุกคนน้องตุ๊กกับแบกก็เลยเก็บมาก็เลยได้เต็ม ผ้านี่เลยเนาะ <laughs> เต็มกระบุงอันนี้เลยเนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปปิดกันเลยเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคนน้องตุ๊กปิดเกือบเปิดแล้วเนาะ ปิดเทื่อละหน่วยเทื่อละหน่วยเนาะ เมนูนี้นี่ต้องใช้ความอดทนเนาะทุกคนเนาะ ฝึกสมาธิของตัวเอง นี่ยังอีกครึ่งหนึ่งเลย เดี๋ยวขอตัวไปปิดต่อเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนเมนูนี้เนี่ยเนาะสามารถเอาไว้ได้โดนเนาะแต่ บ่ฮู้ว่าเอาไว้ได้โดนปานใดเนาะเพราะว่าแต่ละเทื่อเฮ็ดน่ะบ่เคย ฮอดสองอาทิตย์แล้วเบิด <laughs> ครบสองอาทิตย์แล้วเบิดเนาะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าว่าไว้ได้โดนปานใดสามารถเอาไว้ได้ทั้งในตู้เย็นและนอกตู้เย็นเนาะถ้าเราใส่ถุงยางดีๆแล้วก็มัดแล้วเข้าตู้เย็นก็บ่เป็นเด้อเนาะทุกคนหรือจะเอาไว้นอกตู้เย็นก็ใส่ถุงยางแล้วก็มัดไว้ก็บ่เป็นเด้อนะทุกคน ทุกคนปิดแนวนี้แล้วก็ อีกจักหน่อยก็เอาอันกระเทียมมาปอกเนาะทุกคนเนาะ มันหล่อเอากระเทียมหลายๆใส่กระเทียมหลายๆแล้วก็เอาขิงมาปอก ยังหลายขั้นตอนเนาะทุกคน น้องตุ๊กขอไปปิดอันนี้ให้มันแล้วก่อนเนาะทุกคน ปิดอันนี้ไปนั่งดูซีรีส์เกาหลีไป <laughs> ทุกคนน้องตุ๊กก็ได้ปิดเถื่อละหน่วยเถื่อละหน่วยแล้วแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่เนาะ แล้วละเด้อ โอ้ยโอ้ยตกซ้ำ <laughs> เอาบัดนี้น้องตุ๊กก็สิเอาไปล้างแล้วก็สิเอาเป็นหนึ่งเนาะทุกคนไปไปล้างนำกันเลย เฮ้ยแม่ซ้อมกระเทียมเพิ่นก่อนเนาะ <laughs> เราจะล้างเอาเศษดินหรือว่าเอาอัน ขี้เหงื่อที่มันติดอยู่นำมันมานี่ออกเนาะทุกคนล้างให้มันเสือๆเนาะทุกคน หน่วยงามๆขึ้น สีงามมากเลย ว้ายตกน้ำเด้อ มีหอยเลยเนาะทุกคนหมูน้องตุ๊กเอามาเหอะ นี่ไง นี่เนาะ ถ้าหน่วยดำเดี๋ยวนี้เขาก็ออก เปลือกออกเนาะทุกคน ล้างแล้วเขาก็ไปนึ่ง น้องตุ๊กขอตัวล้างอันนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะเราจะเฮ็ดแบบรวดเร็วทันใจเนาะทุกคน น้องตุ๊กสิออกไปเอาเบอร์ตองกันเนาะอยู่สวนกล้วยเนาะทุกคนเอาหน่อยนึงน้องตุ๊กก็สิมาเฮ็ด เปียงมะแข่งเนาะต้องได้เอาเบอร์ตองในเซอร์เบอร์ตองห้องเนาะทุกคนเนาะเพื่อเวลาการพลิกหรือว่าการปีนอัน เปียงมะแข่งเฮาจึงจะบ่ติดเนาะ ไปกันเลย เดี๋ยว ขอตัวขี่รถแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทุกคน คนเดี๋ยวนี้หอดสวนกล้วยแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเหอะเนาะ เหอะทุกคนเบิ่งน้ำเดียว <laughs> ว่าสวนกล้วยน้องตุ๊กเป็นอะไรเนาะมื้อนั้นก็มาตัดกล้วยให้ทุกคนได้เห็นแล้วเนาะทุกคน เพราะว่าสวนกล้วยนี่อยู่เกอๆบ้านนี่เนาะขี่รถบ่ฮอดสิบนาที <laughs> มาฮอดเนาะทุกคน ทุกคนสวนกล้วยน้องตุ๊ก มีหน่อยเนาะอันนี้อีพอไทยเกี่ยมสิปลูกกล้วยกับอ้อยเพิ่มเนาะทุกคนเนาะ มีมะกล้วยไว้เครือนึงเอาไว้มื้อหน้าจะมาตัดเนาะเดี๋ยวนี้ขอตัดเบอร์ตองก็ได้ทุกคน บ่ได้เอาขาตั้งกล่องมาเราจะเฮ็ดแบบ ไปไวมาไว <laughs> ไปกันเลยไปหาตัดเบอร์ตอง น้องตุ๊กก็ได้ตัดแล้ว เดี๋ยวเขาจะมาม้วนเอาใส่กระเป๋าเขาไปเลยเนาะ ขอตัวม้วนอันนี้ก็ได้ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่รถเลย คนน้องตุ๊กก็เอาแล้วเนาะตองอยู่ในกระเป๋าสีฟ้านี่เนาะเนาะ อยู่ในกระเป๋าสีผ้า นี่เนาะ เมื่อกี้ตัวทากตัวเนี้ยทุกคนแลน เดี๋ยวเขาขี่รถกลับบ้านก่อนนะทุกคนน้องตุ๊กขอขี่รถกลับบ้านก่อนเด้อ เพราะว่าเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กอยู่ แถวสวนคนเดียว <laughs> มันอยู่เกิดบ้านอยู่แต่ว่ามันบ่มีคนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยว ขี่รถกลับบ้านกันเลยขอขี่รถกลับบ้านกัน <laughs> หอดรถแล้ว นี่เนาะทุกคน รถน้องตุ๊กอยู่นี่ ไปพ่อมาคนเดียวกลัวนะ กลัวอะไรไม่รู้ไปก่อน ทุกคน น้องตุ๊กไปเอาตองมาแล้วเนาะไปเอาเบอร์ตองมาแล้วในนึงเขาก็จังสิมาหนึ่งเนาะเดี๋ยวนี้หาเขาให้พอกินกันนะทุกคน จิมาหนึ่งเฮ็ดอัน เปียงแข็งเลยอะมาแข่งเปียง <laughs> มาแข่งแผ่นเนาะทุกคนเนาะอืมไปเมืองนำการว่ามันสิเป็นแนวเดินเนาะทุกคนอาหารสุดแปลก <laughs> แต่สำหรับน้องตุ๊กอาจจะบ่แปลกเนาะ เคยเฮ็ดกินอยู่เนาะแต่บ่ฮู้ว่าสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี จะเคยเฮ็ดล่ะเคยเฮ็ดกินแบบนี้แบบคือน้องตุ๊กเฮ็ดบ่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าติดตามนำน้องตุ๊กเด้อ อันนี้เฮาก็สิมานึ่งเนาะทุกคนเนาะนึ่งอันนี้เนาะ อ่าน้องตุ๊กได้เอาตองใบตองที่เฮาเอามาหั่นห่องก่อนเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กก็สิเทอันนี้ลงไป เทอันนี้ลงไปนึ่งเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวขอจัดระเบียบแป๊บนึง นึ่งไปประมาณ สิบหรือสิบห้านาทีเนาะทุกคนเนาะนึ่งจนกว่ามันจิสุกจนแบบมันเปื่อยเนาะทุกคนเนาะสามารถตำได้ง่ายเนาะทุกคนเนาะนึ่งปะไปก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปเฮ็ดอัน เครื่องปรุงเอาไปเซอร์อันนี้เนาะทุกคนเอาไปเซอร์มะแข่งเฮาเดี๋ยวเราไปตำเครื่องปรุงกัน คนในระหว่างที่เราทามะแข่งสุกเนาะเราก็สิมาตำ เครื่องเนาะคือจะมีกระเทียมแล้วก็ขิงเนาะ ตำเลยจ้า แล้วก็เสิร์ฟเกลือ เราจะปรุงรสกะให้พอดีเลยเนาะเกลือ กับแป้งนัว อาจจะเสื้อหลายหน่อยนึงนะทุกคนอย่าตกเจอ เสื้อมะเผ็ดป่นเนาะ อืมพัดลมสวัสดีหรือเปล่า เฮ็ดให้เผ็ดจังแซ่บเนาะทุกคน จะประมาณนี้ก่อนเอาเสื้อหมดเลยจ้ะ แล้วก็ตำเนาะ ตำให้แหลกก่อนนี่เนาะทุกคนเนาะตำซ้ำนี่ยังบ่ได้เนาะทุกคนต้องตำให้อีก ให้มันละเอียดละเอียดเลยเลยทุกคน โอ้ขาตั้งกล้อง เลย จะล้มแล้วจ้า คนซ้ำนี่น่าจะได้แล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอันมะแข้ง อู้น่าจะเป็นแล้วเนาะทุกคนเนาะ เปื่อยแล้วเด้ ปิดเลยจ้า ปิดเลยจ้า เปื่อยแล้ว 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 ทุกคนนี่เนาะ เวลาหนึ่งมาแล้วมันสิประมาณนี้แหละทุกคน ป้าให้มันเย็นแป๊บหนึ่ง คือมันนั่นตกน้ำอีกแป๊บนึงก่อนเนาะทุกคน เพราะว่าเฮาหากันนึ่งสุกมันยังร้อนอยู่ อ่าสำหรับขิงน่ะน้องตุ๊กจะบ่ได้นึ่งหรือว่าจะบ่ได้จี้เนาะทุกคนเนาะขิงที่เฮาตำนี่เนาะแล้วก็กระเทียมจะจะแม่นตำดิบเลยแล้วก็ขิงน้องตุ๊กก็จะบ่ได้ซอยเพราะว่าถ้าซอยเฮาตำไปหน่อยนึงมัน มันนั่นออกน้ำน้ำขิงน้ำกระเทียมหั้นน่ะ มันจะเฮ็ดให้เฮาตำยากแล้วก็บ่แหลกเนาะ น้องตุ๊กก็เลยตำทั้งทั้งที่เป็นตอนใหญ่ๆเลยเนาะตอนเยอะๆเลยเนาะทุกคนเนาะ อ่าที่มันเป็นของเยอะๆเลยเขาก็ตำตำตำจนกว่ามันสิแหลกละเอียดแบบนี้เนาะทุกคน ส่วนมะแข้ง ส่วนมะแข้งนี่น้องตุ๊กเป็นได้จังหนึ่งหนึ่งเพื่อให้มันเหนียวสองหนึ่งเพื่อให้ความขมของมันหั่นลดลงเนาะทุกคนเนาะคนที่บ่มักขมก็สามารถกินได้เนาะกินแล้วแล้วก็หวาน เดี๋ยวเรามาเฮ็ดต่อเนาะทุกคนเนาะเราก็สิเอามะแข้งนี่ใส่ เสิร์ฟนำครกเครื่องปรุงของเรานี่ก็ตำอีกเนาะทุกคนเนาะ จัดไปเลย จัดไปเลยจ้ะเอาถ้วยเลยตัก ลงไปเลยจ้ะ อืม ใช้มือนี้แหละเนาะทุกคนจะคัก น้องตุ๊กขอตำสำนีไปก่อนเนาะ โคกน้อยพูดเบิดทุกคนรู้ไหม โอ้ยอยากได้คกเยอะกว่านี้เด้ จะได้คกเยอะกว่านี้เด้ มื้อหน้าจะไปหาซื้อก่อน ดูบ่น่ากินเลยเนาะทุกคนเนาะ <laughs> น้องตุ๊กขอตำน้อยนึงก่อนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันยังบ่บ่เข้าที่แล้วมันรู้สึกแบบ ใส่มือเดียว <laughs> ในการตำบ่ได้เนาะทุกคน อือ มาเอือดปนสตืมเนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็จะเอาเกลือใส่อีกน้อยนึง เสียดายอันโคกน้องตุกมันมันน้อย มันก็เลยตำได้สองเถื่อเนาะทุกคน ถ้าตำได้บัดเดียวน่ะโอเคมันอาจจะไปซื้อโคกเยอะๆล่ะ แล้วก็คนให้มันเข้ากัน โคตรเหนียวเลยทุกคนโคตรแซ่บ คล้ายๆเจียวเลยเนาะทุกคนเนาะปานเจียวมะแข้ง ปานเจียวมะแข้งขม เครื่องเครื่องปรุงก็คล้ายๆอ่ะน้องตุ๊กเฮ็ดอันซุปผักเนาะทุกคนเนาะต่างแต่เอามาแข่งซื้อ เวลาเราเฮ็ดเปียงอันนี้แล้ว เฮ็ดเปียงอันนี้แล้วเราต้องไปตากแดดประมาณสามหรือว่าสี่มื้อเนาะทุกคนหรือมันแห้งเนาะ บางอันบางอันยังยังบ่แลกเนาะทุกคนเนาะบางหน่วยยังบ่แลกยังเป็นหน่วยอยู่ เพราะว่าครกน้อย ย่ามัน ตัวเดี๋ยวบ่แลกเขาก็บีบเอาเนาะ ที่มีก็เด้อ โอเคปะเนี่ยเฮ็ดแบบออกเค็มน้อยนึงเค็มเค็มเผ็ดเผ็ดเนาะทุกคนเนาะเวลาปิ้งมันจะอร่อยแล้วเราก็จะเสิร์ฟใบตองใบตองที่เราตัดมาเรียบร้อยเราจะเป็นเนี่ยอุ้ยเขาก็จะเกลี่ยให้เต็มใบตองนี่เลยดอกทุกคนบ่มีพิมพ์ดอกน้องตุ๊กบ่มีพิมพ์บ่มีบงเนาะน้องตุ๊กก็จะใส่ใบตองนั่นแหละเฮ็ดบางเฮ็ดบางพอประมาณเด้อทุกคนเราจะเฮ็ดเปียงบางๆพอประมาณถ้าบางเกินมันก็จะเวลาเราปิ้งว่ามันจะไหม้ไวดอกว้ายว้ายว้ายอ่ะอันนี้น้องตุ๊กเฮ็ดเป็นเปียงแบบนี้นะน้องตุ๊กจะไปตากสามแดดหรือสี่แดดแล้วจึงจะเอามากินเนาะทุกคนเนาะเอามาปิ้งเอามาค้างไฟแล้วก็ปิ้งกินกับข้าวเหนียวได้เลยทุกคนกินกับข้าวเหนียวได้เลยเอามาปิ้งกินกับข้าวเหนียวได้เลยเนาะน้องตุ๊กบ่ได้เสิร์ฟแป้งบ่ได้เสิร์ฟอันเด้อเลยเนาะทุกคนมันเหนียวเองตามธรรมชาติของมันมันเหนียวน้ำแกนมันแล้วก็เหนียวน้ำขิงเกลือแป้งนัวอิหยังเฮาเนาะอันเด้อเฮาเนาะทุกคนเสียเวลาโดนโดนเฮ็ดอันนี้ทุกคนนับตั้งแต่ปิดมะแข้งเทื่อละหน่วยเทื่อละหน่วยแล้วก็จนหนึ่งหนึ่งแล้วก็มาปอกขิงปอกกระเทียมคนเราจะมาเฮ็ดเปียงมะแขกกันถ้าอยากให้มันนั่นเป็นเปียงนี่เราต้องเอาบวงจุบน้ำหน่อยนึงแล้วเราก็ราดมันไปตามเบอร์ตองที่เราตัดมาเลยเนาะทุกคนแต่เปียงเยอะเปียงหน่อยหรือว่าหน่วยเดียวบ่แต่เราก็กดแบบนี้เลยพอคกหน่อยเนาะตำตำมันเลยบ่บ่แลกมันเลยเพราะว่าได้แบ่งออกดีเนาะ หน้าตามันอาจจะบ่ดูดีปานใดนะทุกคน มันเป็นอาหารพื้นบ้านพื้นบ้านเนาะบ่ฮู้ว่าอยู่บ้าน พี่ๆ เอฟ ซี หั่นเฮ็ดกินคือกันบ่เฮ็ดกินคือกันบ่ถ้าเฮ็ดกินคือกันคอมเมนต์มาได้เด้อหรือว่าบ่เคยกินก็คอมเมนต์มาได้เด้อทุกคนมันเป็นแผ่นแบบนี้เด้อ มันอาจหน้าตามันอาจจะดูบ่ดีปานใดเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่ามันเป็นอาหารที่แซ่บซอยเลยแหละ เวลามันแห้งแล้วเราก็เอาอันไปปิ้งไปปิ้งแล้วกินกับอันข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บอืมไปกินกับกับป่นกับผักกับลาบเด้อก็ได้เนาะทุกคนเนาะ มันได้หมดเนาะทุกคนเนาะคล้ายๆคือมะมะแข้งดิบหั้นแหละต่างแต่ว่ามันจะมีรสชาติเพิ่มเติมขึ้นมาคือรสชาติเผ็ดเค็มเนาะนัวประมาณนั้นนะทุกคน แล้วก็กรอบกรอบแบบกรอบที่เราอั่นไปตากเราเฮ็ดแล้วเราไปตากแดดแล้วเรามาค้างไฟอีกแล้วก็เฮ็ดให้มันกรอบเอาไปกับลาบก็แฮ่งแซ่บกว่าเก่าเนาะทุกคนเนาะนี่เนาะอ่าขั้นตอนมันอาจจะยุ่งยากหน่อยนึงเนาะทุกคน เห็นน้องตุ๊กเฮ็ดนั่นน่ะเนาะทุกคนเนาะอ่าพยายามอ่าทุกคนพยายามเบิ่งถ้าหากบ่เข้าเจอหรือว่าบ่บ่สนเจอบ่อนใดบ่อนเดินในคลิปหั้นคอมเมนต์ถามน้องตุ๊กก็ได้เนาะบ่เป็นเด้อเนาะนี่เนาะน้องตุ๊กก็จะพยายามเฮ็ดให้หมดนี่แล้วก็สิไปตากเนาะไปตากประมาณสามมื้อหรือสี่มื้อเนาะทุกคนเนาะน้องตุ๊กอาจจะอัปเดตอัปเดตอันทางทางทางหูภาพให้ทุกคนได้ได้เห็นนำกันเนาะว่าแต่ละมื้อของมันสิเป็นแนวใดเนาะทุกคนเนาะอืมส่วนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กขอตัวไป ไปเฮ็ดอันนี้ต่อเนาะทุกคนเนาะยังบ่แล้วเลย นี่เนาะทุกคนน้องตุ๊กก็เฮ็ดมาได้หลายเปียงเติบแล้วเนาะทุกคนเนาะเอเปียงเติบแต่ถ้าเฮาอันอยากเจอถั่วเน่าหรือว่าถั่วเตยลงไปก็ได้เนาะทุกคน เอามาตำเซอคือกันนี่เนาะทุกคน แล้วก็ อืม ก็เฮ็ดมาได้ส่ำนี้แล้วเนาะทุกคนเนาะประมาณส่ำนี้ละอืมเดี๋ยวน้องตุ๊กขอตัวไปเฮ็ดต่อก่อนเด้อทุกคนแล้วล่ะได้ได้กี่เปียงแล้วน้องตุ๊กจะมาสรุปให้ฟังเนาะ ทุกคน อ่าน้องตุ๊กเฮ็ดอัน เปียงมะแข้งหรือมะแข้งแผ่นหั่นได้ซาวสองแผ่นเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้ก็เอาไปตากแล้วเนาะทุกคน ตากเฮาก็สิตากประมาณสามหาสี่มื้อเนาะแม่เนาะสามหาสี่มื้อแล้วก็เฮาก็สิเอามาปิ้งแล้วก็กินกับข้าวเหนียวเนาะร้อนๆเนาะทุกคนเนาะแซ่บ กินแล้วกินข้าวแซ่บนอนหลับดีพู้นแหละรสชาติมันจะออกแบบขมๆหน่อยนึง
ขมขมหวานหวาน
ขมๆหวานๆเนาะเพราะว่า อ่ะตอนยังดิบอ่ะนะน้องตุ๊กกินบ่ได้แล้วเพราะว่ามันขมแฮงแต่น้องตุ๊กเฮ็ดแบบนี้น้องตุ๊กสามารถกินได้เนาะทุกคนเนาะสามารถเอาไปกับลาบกับป่นกับ อันเดอหลายๆอย่างได้เนาะหรือว่าปิ้งกินลาก็ได้เนาะเพราะว่าเฮาได้ปรุงมาเรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน อืม คลิปนี้น้องตุ๊กกะสิได้ลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามน้องตุ๊กเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคน คลิปนี้ก็ลาทุกคนก่อน บ๊ายบาย